อ่ะ700คนดูพี่เข้าตำไทยเลยนะ ตำไทยนะครับรอบนี้ออกวันเสาร์รอบนี้มีเลขกำลังวันมาให้ด้วยนะผมทำมาให้โดยเฉพาะเลยเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าอยากได้เลขกำลังวัน เกริ่นก่อนนะครับเลขกำลังวันน่ะ มาทุกรอบผมบอกเลยรอบที่แล้วเลขออกวันศุกร์กำลังวันมี6มี3มี5เห็นไหมครับ5กับ3ไม่มาแต่กำลังวันมา6แล้ว6ก็มาบนมาล่างล่างออก16บนออก06แล้วผมบอกว่ามามืดเลข6เลขมาวันโกนชอบ60มากเลยมาจริงๆแล้วก็3ตัวครับ067706รอบนี้วันที่17มกราปีที่แล้วก็ปังอย่างที่บอกว่าปีเดือนมกราปัง2รอบ ปัง2รอบติดเลย วันนี้ <coughs> จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันจะมาแบบไหนมันจะมายังไง รอบนี้เลขออกวันเสาร์นะครับกำลังวันมี1มี5แล้วก็มี8ฟังดีๆนะ รอบนี้มี1มี5แล้วก็มี8นะครับ รอบนี้มี1มี5แล้วก็มี8นะครับพี่ แป๊บหนึ่งนะ158พี่ว่ามันมาตัวไหน กำลังวันของวัน เสาร์ มี1 5แล้วก็8 158พี่จะเป็นเลขกำลังวันของวันเสาร์ มันจะมาให้พี่เห็นตัวหนึ่งอย่างรอบที่แล้วกำลังวันมี6มี3มี5 3กับ5ไม่มามา6บนล่าง แล้วเห็นไหมครับเลขมันเปลี่ยนเห็นไหมเลขมันข้ามปี เลขมันข้ามปีครับมันเปลี่ยนเลขจริงๆแล้วไม่มีเลขตัวเก่ามาสักตัวเลยซึ่ง รอบวันที่16ใช่ไหมมันออก8 9 5 5 2พอมาวันจันทร์เห็นไหมครับไม่ใช่พอ มาเลขข้ามปีเห็นไหมวันที่2อ่ะ มันไม่มีเลยเห็นไหมมันไม่มีมาสักตัวเลย8ก็ไม่มา9ก็ไม่โผล่5ก็ไม่มา2ก็ไม่มาแต่มันเป็นเลขตัวใหม่เลยแล้วถ้าใครดูรอบที่แล้วคนดูตั้ง 2,000 รอบที่แล้วนะ ผมวิเคราะห์ให้พี่ ถ้าใครได้ดูนะผมบอกพี่แล้วว่า ม้าน่ะมันเป็นนามสัตว์ของเลข7ถูกไหม มันเป็นนามสัตว์ของเลข7งูมันเป็นนามสัตว์ของเลข6เห็นไหมผมบอกแล้วว่ากองสลากนะเขาใบ้มาแล้วผมไม่ได้เก่งแต่ผมเป็นคนชอบสังเกตกองสลากเขาใบ้มาแล้วเนี่ย7กับ6ปรากฏว่ารางวัลเลขรางวัลที่1ออกอะไรรางวัลที่1ออก706แล้วผมบอกว่าออกผมบอกชอบ06เน้นๆเห็นไหม เนี่ย ม้าเป็นนักกษัตริย์นามสัตว์ที่7งูเป็นนามสัตว์ที่6 7 6แล้วก็0กั้นกลาง รอบที่แล้วมันออกวันศุกร์ หวยออกวันศุกร์ ผมจะให้พี่สังเกต มันจะตามแบบนี้ รอบที่แล้วผมก็เปิดให้พี่ดูนะ นี่ มันตามยังไงอ่ะพี่ดู นี่เห็นไหมครับ วันศุกร์ก่อนที่มันจะออก70616นะ ไทยมันออกอะไรมันออก85250แล้วเลขอะไรมันตามมา แล้วเลขอะไรมันตามมาพี่นี่พี่ก็จะเห็นเลยว่าเลข0เห็นไหมแล้วมันก็ ผมจับทางมันถูกเห็นไหมเพราะมันเป็นเลขวันโกนแล้ว มามืดมันเป็นเลข6ผมก็เลยจับ60มันก็เลยแตก3ตัว นี่เห็นไหมครับ มันตามเลขอะไรมันตามเลข0ขึ้นไปนี่เห็นไหม มันตามเลข0ขึ้นไปนะเห็นไหมครับนี่ เนี่ยเห็นไหม06 09 50เนี่ยแล้วมันเนี่ยมันดึง0ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมมันดึง0ขึ้นไปตรงนี้ มันดึง0ขึ้นไปเนี่ย มันออก50แล้วก็ออก06ผมจะบอกนะ ไม่ว่าเลขลาวหรือว่าเลขไทยนะ มันจะออกเลขคล้ายๆกันคือมันจะบอกแต้มหนึ่งลดแต้มแต่มันจะไม่ทุกรอบ นี่เห็นไหมมันออก50พอมันไป50มันก็ไป06แต่มันกลับตัวมันไม่ออก60อ่ะไม่เชื่อดูได้เลยแต่มันจะไม่ตามทุกรอบนะ มันจะไม่ตามทุกรอบนะให้พี่สังเกตนี่บางรอบมันออกตัวเดียวกันแต่ถ้ามันตามมันจะขึ้นแต้มหนึ่ง นี่รอบนี้มันออกตัวเดียวกันเลย ลองไปนั่งไล่ดูได้เลยนะเนี่ย1เห็นไหม18เห็นไหมครับพอมันออก18อีกรอบหนึ่งมันลบออก17มันก็เหมือนกันเห็นไหมนี่50แล้วก็06เนี่ย ทำไมถึงได้เพราะผมสังเกตไง เพราะผมสังเกตไงแล้ววันนั้นม้ามืดมันเป็นเลข6ใช่ไหมผมบอกมันเป็นเลข6แล้วผมบอกแล้วว่า ผมว่ามันจะมี0หรือเปล่าผมยังเน้นตัวแรกเลยว่า60ชัดเจนไหมล่ะ 1,000 คนดู แล้วรอบนี้ เรามาดูกันว่าวันเสาร์มันจะตามเหมือนกับวันศุกร์ไหม วันเสาร์เลขมันออกอะไร วันเสาร์ครับ ผมบอกเลยว่ามันออกเลขหาม มันออกเลขหามแล้วมันก็ออกเลขพี่น้องบนล่าง ซึ่งรอบนี้ผมบอกพี่แล้วว่ามันมีโอกาสเบิ้ล ทำไมถึงจะเบิ้ลเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง 1,100 คนดู อยากเข้ากลุ่มเข้าบ้านแอดไลน์ด้านล่างนะครับอยากเอาธูปพิมพ์ทอธง7 <coughs> ไลฟ์สดให้แล้วนะครับพี่ใครอยากได้ธูปพิมพ์ทอธง7 <coughs> อีก20 นาทีครับไม่นาน ผมง่วงนอนแล้ว ใครจะเอาธูปก็พิมพ์ทอธง7ช้าจริงอะในนี้นี่ สม จักสั้นน่ะไล่เสียโดนแล้ว อ่ะ วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่เลขมันทิ้งเลขไว้มันจะออกวันที่1 พฤศจิกาปี68แล้วเราก็ปัง รอบนั้นมันออกเลขรถผมเลยมันออก89887จำได้ไหม นี่คือสถิติวันเสาร์ อ่ะดูครับสถิติวันเสาร์เลข0น้อยมากเลยที่จะออกมา อุ้ยตั้งแต่ปี65เลยล่างนี่0ดับล่างนั่นน่ะ ว่าไปอันนี้เลข1อันนี้เลข2อันนี้เลข3อันนี้เลข4อันนี้เลข5เยอะมากมาย อันนี้เลข6อันนี้เลข7อันนี้เลข8โอ้โห8เยอะมากเลย แล้วก็เลข9เห็นไหมครับว่า8จะเยอะกว่าเพื่อน แล้วเห็นไหมครับว่า วันเสาร์อ่ะ1 พฤศจิกาเนี่ยมันออก89887ศุกร์ก่อนศุกร์ปีที่แล้วผมก็ปัง ศุกร์ปีที่แล้วผมก็ปังมกราปีที่แล้วผมก็ปัง แล้ววันเสาร์ ปีที่แล้วไม่ใช่ขออภัยวันเสาร์รอบที่มันออกก่อนหน้าน่ะเราก็เข้า ผมให้เลขสายด่วน89เดี๋ยวเอาผลงานให้ดู แล้วปีที่แล้วครับ17 มกราผมก็เข้าตัวอัดผมถึงบอกว่ามกราคมผมทำได้2รอบติด ปีที่แล้วเลขไทยผมหลุดแค่3รอบ มาเสียดายรอบสุดท้ายก็คือ สิ้นปีนะครับที่ให้65ไปแล้วมันออก95เสียดายมาก เนี่ยพี่จะเห็นเลยว่า วันเสาร์น่ะเลขจะออกค่อนข้างเลขสูงเห็นไหม เนี่ยดูได้เลยเนี่ยมี5มี5มี6มี9แล้วมันทิ้งเลขไว้เลขหามเห็นไหมครับ มันมาพี่น้องกี่รอบแล้วนี่เห็นไหมมีเบิ้ล00เนาะ ส่วนใหญ่วันเสาร์จะมาพี่น้องนะสังเกตดูเลยแล้วเบิ้ลบ่อยมากผมบอกเลยว่ารอบนี้น่าจะเบิ้ล เนี่ยเห็นไหมมี44 89พี่น้อง78ก็เลขพี่น้องครับ21เลขพี่น้องแล้วก็มาเบิ้ล00แล้วก็มาพี่น้องพี่น้องพี่น้องเด้ง เห็นไหม มันเป็นเลขข้ามปีแล้วมันบ่ต่ำ นี่ว่า89552เห็นไหมมันบ่ตามครับ8ก็บ่ขึ้นมา8ก็บ่ขึ้นมา9ก็บ่ขึ้นมาครับเอาเฉพาะหลัก เลขรางวัลที่1เด้อเอาเลข3ตัวนี่ กับเลข2ตัวพอเห็นว่า8ก็บ่ขึ้นมา9ก็บ่ขึ้นมา5ก็บ่ขึ้นมา2ก็บ่ขึ้นมาครับมันเป็นเลขตัวใหม่เพราะฉะนั้นน่ะรอบนี้น่ะ ซี่ตัวนี้ล่ะ7061นี่ขึ้นมาแน่นอนตัวหนึ่ง ขึ้นมาครับ แต่ถ้าเราเทียบจากเลขกำลังวันนะครับ พี่จะเห็นเลยว่า มันมีเลข1นะ เพราะผมจะบอกพี่ตลอดว่า รัฐบาลไทยนะครับ มันจะเอาเลข กำลังวัน ของเลข ที่มันออกอนาคตน่ะมาหนึ่งตัวอย่างรอบที่แล้วอ่ะเห็นไหม เลขมันออกวันอะไรพี่รอบที่แล้วเลขมันออกวันศุกร์ เห็นไหมนี่กำลังวันมันมี6มี3แล้วก็มี5กำลังวันมันมี6มี3มี5เห็นไหม6 3 5จะเป็นเลขกำลังวัน แต่มันจะไปเอาเลขของอนาคตเลขกำลังวันของอนาคตอ่ะก็คือรอบที่แล้วมันออกวันที่2 มกราใช่ไหม มันจะไปหยิบเลขกำลังวันของวันที่17น่ะมาตัวหนึ่งซึ่งกำลังวันของวันที่17มี1มี5มี8เห็นไหมครับ มันก็มาให้พี่เห็นจริงๆเห็นไหมมันจับคู่เลยไม่งงนะมันจับคู่เลยเห็นไหมนี่คือกำลังวันของรอบที่แล้วแต่ถ้าสมมติว่ามันออกวันศุกร์พี่ไปดูกำลังวันของวันเสาร์ด้วยเห็นไหม1มาครับ5กับ8ไม่มาเพราะฉะนั้นรอบนี้เลขมันออกวันเสาร์พี่ก็ไปดูเลขกำลังวันของวันอาทิตย์ ซึ่งวันอาทิตย์ครับนี่ครับกำลังวันมันอยู่ตรงนี้ แล้วเห็นไหมครับว่ามันยัง1มันชนกัน หรือว่ารอบนี้1จะมาอีก เนี่ย1 8แล้วก็4เนี่ยมันดึงมาแน่นอนตัวหนึ่งไม่เชื่อพี่ไปดูย้อนหลังได้เลยครับมันจะดึงเลขกำลังวันของ งวดวันที่2 มกราไอ้2 1 กุมภามาซึ่ง1 กุมภาน่ะ ออกวันอาทิตย์หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะเพราะกุมภา มันมีวันไม่เท่ากัน ปีนี้กุมภามี28วันนะครับ ถูกแล้ววันที่1 กุมภาพี่มันจะตรงกับวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องคิดเยอะ เลข3ตัวเนี้ย มันจะมาให้พี่เห็นตัวหนึ่งในวันเสาร์ที่17เนี่ย แล้วพี่จะเห็นเลยว่า รอบที่แล้วมันออก16รอบนี้กำลังวัน15แล้วก็8กำลังวันของวันอาทิตย์มี1มี4มี8เห็นไหม หรือว่า1มันจะมาอีก แล้วถ้า1น่ะมันจะมาตัวไหนล่ะ ผมให้พี่ไปแค่ตัวเดียวอะ18แล้วรอบนี้ให้ไปแล้วครับถ้าพี่เชื่อผมพี่จะได้กับผมทุกรอบเพราะผม เป็นคนชอบสังเกตเลขไงเนี่ยเหมือนวันศุกร์เนี่ยเห็นไหมผมว่าแล้วหวยออกวันโกนแล้วมามืดมันเป็นเลข6เห็นไหม พี่เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นมาแต้มหนึ่งเนี่ยจาก50เนี่ยแล้วมันก็เป็น60เห็นไหม0000นะเห็นไหมแล้วทีนี้พี่ก็มาดูวันเสาร์ มันก็ไม่ได้ดูยาก มันทิ้งเลขไว้ที่เลข8เลข9เลข7เนี่ย แล้วยิ่งวันเสาร์นะผมบอกเลยว่า รอบที่แล้วนะมันออกต่ำรอบนี้มันสูงแน่นอนหลัก7หลัก8หลัก9มาตัวหนึ่งผมมั่นใจรอบนี้ ผมให้พี่ไป4คู่80 18 85อัดหนักๆเลยจัดลอตเตอรี่ด้วย38ซื้อยัง เพิ่งปล่อยเลยเมื่อเช้านี้ ปล่อยไปแล้ว เจ้ามืออั้นแล้วแหละผมว่านะ จะไปนอนแล้วนะเกิน4 ทุ่มแล้ว นี่คือเลขเด่น8นะพี่80 18 38แล้วก็85 3ตัวให้178แล้วก็087อัดหนักๆเลยที่38ล่างด้วย38ล่างครับ ซื้อลอตเตอรี่เลยรอบนี้เพราะว่าผมบอกเลยนะ รอบที่แล้วคนให้3เยอะมากนะพี่อย่าประมาทเลข3ผมบอกเลย รอบที่แล้วคนให้3มาแล้ว3ดังเป็นผู้แตกเลยรอบนี้ผมไม่รู้ว่าเลขตัวไหนคนให้เยอะแต่รอบที่แล้วนะเลข3เยอะมากโดยเฉพาะ3ล่างสุดท้าย3บ่มา3ตุย7ผมยังไปยู่หลักร้อยเลยครับ7ยังไปยู่หลักร้อยเลยแต่ดีที่ยังได้3ตัวดีที่เรายังได้3ตัวพี่ นี่ผมใจพี่ดูนะ แล้วผลงานเดือนมกรานะบอกเลยไม่พลาดแล้วยิ่งรอบนี้นะบวงสรวงให้ปูนำเว้าเลยว่า เพอแตกอีก ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ17มกรานะ จับจองไว้เลย7788ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขสวัสดีครับ พี่ดูตาผมก่อนนะตอนนี้